อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยรณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัว ทุกครัวเรือน เพื่อเป็นการพึ่งพาตนเอง ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในระดับครัวเรือน ส่งเสริมให้สถานศึกษาและศาสนสถาน เป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผัก สร้างความมั่นคงทางอาหาร และขยายผลการดำเนินงานในระดับหมู่บ้านหรือชุมชนให้มีความยั่งยืน กิจกรรมทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เป็นกิจกรรมต่อยอดจากการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ประชาชนทั่วไป ผู้นำชุมชน และข้าราชการ โดยดำเนินการเต็มพื้นที่ทุกหมู่บ้านทั่วประเทศ ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ได้รับการพัฒนาให้เป็นตำบลต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร รณรงค์ให้ทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ รวมถึงพืชสมุนไพรต่างๆ ทำให้เกิดคลังอาหาร และสร้างรายได้ในชุมชน ขยายผลไปสู่กิจกรรม ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ก่อให้เกิดการเกื้อกูลกันในระดับชุมชนและตำบล ซึ่งได้ดำเนินการทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน จำนวน สิบสาม เส้นทาง รวมระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร พร้อมทั้งขยายผลสู่ตำบลอื่นของอำเภอเขาสวนกวางต่อไป
ครับวันนี้เรามาทำโครงการนะครับ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันที่บ้านห้วยยางตำบลดงแอมจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยการทำการวันนี้นะครับ เราเน้นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็พี่น้องประชาชนลูกหลานนะครับ มาช่วยกันปลูกไม้ผลนะครับ แล้วก็สร้างการเป็นเจ้าของนะครับ มาช่วยกันดูแลไม้ผลที่ตัวเองปลูกนะครับ ร่วมกันเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับ สร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างคลังอาหารให้ชุมชนหมู่บ้านครับ
ก็เป็นโครงการของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ เรื่องของ บ้านบ้านเรามีรักปลูกผักกินเอง ตลอดจนถึงเรื่องของ ถนนหนทางที่เราทำอยู่ในวันนี้นะครับ เรื่องของ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับเราก็สืบเนื่องต่อมานะครับ ก็ถือว่าเป็นพระราชดำริที่ดีที่เรานำมา จากนั้นก็จะมีหน่วยงานของพชหน่วยงานของเกษตรของอำเภอเขาสวนกวางเราเข้ามาร่วมนะครับ ในการที่จะหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาดูแลเรื่องของตลาด นะครับ การตลาดก็เลยเรามีตลาดเกษตรสุขใจอยู่ที่โรงพยาบาลเขาสวนกวางทุกวันอังคารและวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตลาดของหมู่บ้านเราก็จะจัดทุกวันนะครับทุกทุกวันในตอนเย็นเรียกว่าตลาดแรกนะครับ เอาพิเอาเอาผลิตผลทุกทุกอย่างเนี่ยนะครับ ไปขายที่ศาลากลางบ้านก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องบ้านเรานะครับ